สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆมิตรสหายดนตรีทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ ผมจะมา รีวิวเสียงเอฟเฟกต์ที่ผมใช้นะครับ ก็ จับคู่กับเจ้ายามาฮ่าตัวเก่าตัวเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ มูไอ New X MG 400 นะครับผม <laughs> ขออภัยนะครับ <laughs> อ้าวเริ่มต้นที่เสียงแรกกันนะครับ เริ่มต้นจากเสียง clean นะครับ เสียง clean ต่อไปเป็นคอรัสก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น distortion นะครับ ไม่ใช่เสียง overdrive ครับผม เป็นเสียง บ้านเราครับ เสียง phaser ครับไหลหมอลำเล่นหมอลำนะครับ <laughs> นะครับ ต่อไปเป็นเสียง tremolo นะครับ เรียบร้อยต่อไปที่ เสียงแตกนะครับ ขอจบรีวิวเสียงเอฟเฟกต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ